อ่างทองต้องแวะร้านนี้ตัดสินใจถูกมากที่แวะเข้ามากินจั๊บโบราณกากหมูจะเป็นก๋วยจั๊บยวนเครื่องแน่นๆร้านสะอาดบริการดีเยี่ยมเลย
ตัด ก๋วย หรือ ร้าน
อยู่หน้าบิ๊กซีอำเภอเมืองอ่างทองเลยครับป้ายใหญ่เด่นชัดก๋วยจั๊บกากหมูรถเดินเข้ามาด้านในนี่ครับบรรยากาศบ้านๆมากๆร้านสะอาดโปร่งโล่งสบายเลยจากก๋วยจั๊บแล้วยังมีเมนูซุกี้วันนี้เราตั้งใจมากินก๋วยจั๊บยวนและก๋วยจั๊บโบราณนี่คือคุณยายวัย
จอด ร้าน นอก แล้ว และ
90 กว่าปีแล้วครับนั่งแกะกระเทียมเองเลยครับน่ารักมากๆร้านเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์เวลา9โมงเช้าถึง3ทุ่มหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับเอาล่ะก๋วยจั๊บโบราณกากหมูร้อนๆก๋วยจั๊บยวนเครื่องแน่นๆเส้นนุ่มๆเสิร์ฟ
มา และ พร้อม
NON1LIFE และฟาลาเฟียแล้วครับตาอาหารทั้งสองจานเนี่ยบอกเลยว่าน่ากินมากๆเลยครับก๋วยจั๊บยวนเนี่ยเป็นอะไรที่หาทานได้ยากอยู่นะครับในอ่างทองจั๊บยวนเครื่องแน่นๆเส้นนุ่มๆลงท้องฟาลาเฟียเลยครับก็ตามด้วยกระดูกหมูนุ่มๆไม่ต้องปรุงเลยครับกลิ่นหอมมากๆใจฟาลาเฟียสุดๆเอาไปเต็ม10เลยกันด้วยก๋วยจั๊บโบราณกากหมูครับตามสูตรครับปรุงเพื่อความแซ่บๆถ้าไม่ปรุงก็ได้นะรสชาติใช้ได้เลยแน่นครบครันถูกใจสายก๋วยจั๊บมากๆเลยครับจากนั้นเราสั่งข้าวต้มมาเพิ่มตามด้วยสุกี้ครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มทำเองเลยต้มเครื่องแน่นๆกระดูกหมูมีไข่ลวกด้วยครับหอมมันกลมกล่อมรสชาติใช้ได้เลยจริงๆขับผ่านร้านนี้บ่อยนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้แวะเลยฮะรอบนี้ลองแวะดูบอกเลยว่าติดใจเลยน้ำจิ้มสุกี้อันนี้ทางร้านทำเองเลยนะครับหอมกลิ่นน้ำจิ้มมากๆรสชาติจัดจ้านเพราะว่าเป็นพริกสดมากๆเลยเมนูหน้าตาสะอาดสะอ้านใช้วัตถุดิบดีครับกี้นี่ก็ใช้ได้เลยผมชอบมีน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวยน้ำโอเลี้ยงครับร้านเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์เวลา9โมงเช้าถึง3ทุ่มเลยครับอยู่ติดถนนก่อนถึงบิ๊กซีอ่างทองเจอป้ายใหญ่ๆเด่นชัดขับเลี้ยวเข้ามาเลย
หน้า ก๋วย แล้ว แทบ ถูก ต่อ เครื่อง และ ข้าว จริง และ รส ทุก เลือก สุ และยัง